มาเก็บผักกาดนะคะ ผักกาด จะเอาไปดอง กาดไปดองแล้วนะคะ กาดเราจะดองวันนี้ เก็บมาจากในสวนนะคะ ปลูกในสวนไว้ แล้วก็จะมัด มัด มัด เราไปตากเนาะ ตากหน้าบ้าน ให้เขาโดนแสงแดด แล้วก็เอามาคั้น ยังไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเราคั้นเราก็ตากแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปคั้นเนาะ ต้องเอารากเขาออกก่อน ไปคั้นนะคะเพื่อนๆ คั้นได้ที่แล้วเพื่อนๆ แล้วเราจะเอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างน้ำที่หืนๆ ออกเนาะ กลิ่นออก ล้างออกแล้วก็จะเอามาดองนะคะ พอดองน้ำเสร็จ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใส่เคล้าให้คลุกเข้ากัน
มันเหมือนฝนจะตกอะ
จะมีข้าวกระเทียมนะคะเพื่อนๆ เยอะ
ก็เลยปล่อยลงมาจาก 5 บาท 100 ฮะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่ภาชนะไว้ แล้วก็จะ
มาขอตังค์ 10 บาท
มีน้ำข้าวเนาะ ข้าว
มันถ่ายคลิปอยู่ แต่ก็เอาก็ได้ลูก 10 บาทอะ บอกมาได้ลูกอะ
เราก็จะใส่อันนี้ไว้นะคะเพื่อนๆ
กินรสจริงอ่ะ
โอ้
รอบน้อยเนาะ
ใช่เนาะ